ขอบคุณธนากร50 ดาวผม วีฮา Queen of Pain ขอบคุณออส100 ดาวฮะ พี่กี้ไม่ทนนะ พี่กี้ต้องทนทุกทรมาน ปวดแขนแรมปี
พี่กี้จะไม่ทน
เวนฟูนี่ยืนข้างอาร์วาเดนนะ แม้ตายก็ยังใช้ออร่าของเวนเจียนครับช่วยบัฟระยะยิงอยู่เนี่ย
There will be pain.
再见了，宝贝儿。
There will be screaming.
เกม ที่2ครับ ฝ่ายเมนกับนิกมาฮะดูกันยาวๆ เราบอกกันแป๊บ ขอบคุณอนาพัฒน์ครับน้องพีชครับ500 ดาวครับขอบคุณครับ
นิกมาสู้สู้เอา11มาให้ได้
เอา1-1มาให้ได้นะครับผมขอบคุณครับ จะมีแลนปาไปเซนวีฮา ย้ำส่วนนั้น IMN ครับจัดการนั้นภายในได้ฮะ ไปด้านล่างครับ เฟิร์สบัตมาก่อนครับ IMN จะเลน3มาเลยฮะ วีฮานี่เลือดไปครึ่งหลอดครับ เยสซอครับทางด้านโอของภายในได้ไล่บนนั้น IMN อยู่ถอยมาก่อนนะ เก็บสกิลฟลักซ์ไปแล้วก็จิ้มย้ำอีกทีครับคูลดาวทางด้านโนสวอนบัคเคิลกระสุนตามหลังตายอยู่ดีครับ10เลน3นี่จับใต้โลเอา GS โดนฆ่าเคอเรียไปฮะแต่นั้นเป็นแมงโก้แล้วก็คาริตี้ ฝั่งทางด้านนี้ครับเอสยังไงต่อ วิ่งออกไปได้ครับวีหา ผมก็เลยมิสซิรี่แล้วก็เอส มีสปิริตแลนด์ครับ อูดาวบิงอยู่พอสมควรนะไล่ยิงกดไปเรื่อยๆครับถอยกลับไปฟาร์มคลิปด้านนี้ก็ตายอีกแล้วครับไพเลยได้ เจอสตันเมจิกมิสไซปั้นให้แล้วก็สกิลหนึ่งของนั่นอาร์ควอเดนครับ ปิดกันได้ครับผมมีลูบิกยกอีกด้วยฮะ ล่างนี้ครับผมไมค์คอนโทรลได้คลิปมา18ตัวครับโบโลสไตเจาะทางด้านของเชเซ่ไหมฮะ ทีมย้ำๆต่อเนื่องคลาสติกฟินาเล่อัพมา1นะฮะ แซนจะตอบ2 ล็อกเก็ตแฟร์ผมดึงคลีครับทางด้านพายเลยได้ ส่วนมิลเลอร์จัดการซิปไปได้ผมมิลเลอร์เลเวล3ฮะ RMN น่าจะถอยให้มิลเลอร์เก็บเลเวลเต็มๆครับเพื่อที่ไปเติมเลือดต่อด้วยฮะ RMN ส่วนเลนบนนี้มิสซิรี่ครับ ยิงกดเซเดนวีฮาฮะ นี่ก็ลากคลีไปครับเอส ฟาร์มอย่างลำบากครับรอคลีปชนคลีปไปฮะ ดึงเวลาไว้ก่อน ตายไป2ตัวครับ10ด้านนี้ก็ฆ่าอีกแล้วครับซิปเดินเข้าใส่ ยอมมอบตัวดีๆฮะ เพราะว่าใช้สวอตบัคเคิลไปแล้วครับหนีลำบากเหลือเกินนะแทงโก อันตีเปิดกันไปครับรานเอาเลเจอร์ฟาดเลยครับเรียบร้อยครับวีฮาตาย GH บอกเจอแฟนนอมไรท์ป่ะแฟนนอมรัตคูลดาวน์ฮะ ทางด้านนี้จะวาร์ปดักไหม ความเฟลิไฟผมวาร์ปดักครับทางฝั่งชิเซ่สเปราครับปั้นให้ ดับเบิลคิวนั่นชิเซ่เลยฮะ และถอยครับวาร์ปอินลงมามิลเลอร์ครับโดนทวงคืนกลับบ้างแล้วหรือเปล่า วางสปาร์คเรดไปแล้วชิวแคลชยับต่อไมโครโทเข้ามาสตันต่อครับไอเมนสตันไปแล้วก็ถอยส่วนนั้นพาเลไดตายครับคิลลิสปีนั่นชิเซ่ เอซีครับผมเจอแซนสตอม ไมโครโทครับจะเข้าสตันและอีพิกเซนเตอร์มารีเจเนเรชันแอคทีฟ เอ้าเดินติดคลิปครับผม ทางฝั่งนี้บอลไซไปแล้วก็อีพิกเซนเตอร์มาแชนเนลลิ่งไล่ไปเลยครับผมโอ้เจอสวอตวอลเคิลจิ้มครับ อีพิกเซนเตอร์ไหวหรือเปล่าไม่ไหวครับดาเมจเบาจัดนะฮะ ยิงขึ้นไปบนนี้อันเตะเคลเต็มเลือดเชเซ่บอกแล้ว GS ยิงล็อกเก็ตแฟร์มาปิดพอดีฮะ เป็นสตันอีพิกเซนเตอร์แล้วก็อันเตะครับทางด้านโซนิกเวฟนั่นเอง อีกุราไดดักได้ GS สับเปล่าล็อกไปครับเนเจอร์คอเปิดมา ก๊อปปี้สกิลเป็นไฟสเปดครับอีคุราไดก๊อปปี้ไม่ทันนะ GS แล้วตายครับเรียบร้อย เข้ามาเก็บ bounty rune นาทีที่10ครับเอส สปีดแลนด์ป่ามาติดเรดดอปสตันไปไม่โดนครับไมค์คอนโทรล ยังไงต่อแซนซอมไว้ครับท่านวีฮาเก็บ bounty rune ใส่กวแล้วสครีมว่าเพนย้ำต่อที่นั่นเอส ฮุกมาเต็มๆครับดิสเบิลไว้ครับภายในได้ ออกมาต้องช่วยกันนะ กระตุกย้ำต่อเนี่ยโมโรไซไปครับ ซันเลพยายามจะช่วยครับมิสเซอรี่แต่ไม่ได้ครับภายในได้ตาย สิบเข้ามาผมโรลลิ่งทันเดอร์หรือเปล่าเว้ย มานา พอที่จะซัดนะครับอ้าวแซนซอก็ครอบไว้ก๊อปปี้สกิลมาเป็นโรลลิ่งทันเดอร์ครับสลับสกิลไม่ทันครับซิปโรลลิ่งทันเดอร์สวนไปที่เอสเอสจุกหลบได้เปล่า GS บอกว่าเหลี่ยมมันได้บอกสกิลเอาเพจไปฮะ แล้วก็ตียับต่อตัวจริงอยู่ที่เฟดโบใส่เลยครับดับเบิลคิวนั่น GH ไอ้สาวละฮุกมาเอ้าเจอสตันด้วยครับภายในได้เขาคล็อกจับล็อกไว้ผมแมกเนติกเฟลครับแล้วเปิดไข่ซุปเปอร์โนวาไปเงี้ย ไมโครโทจะเข้าไปตีช่วยได้เปล่าควีนเพนยิงช่วยฮะยิงช่วยผมแล้วไข่แตกไปครับแล้วสวอปช่วยมิลเคิลแต่มิลเคิลเจอร็อกเก็ตแฟร์จากภายในได้ครับตายเหมือนกันครับแรกๆกัน เทรดมิลเคิลมาได้ผมจะด้านองฝั่งไฟไปแล้วอีพิกเซนเตอร์มาต่อที่นั่นชิเซ่ครับชิเซ่ครับพยายามจะหนีพ้นหรือเปล่าอันติกตีเข้าไปครับผมหนีไม่ได้ผมชิเซ่ตายแต่โรลลิ่งทันเดอร์ตัด3ตัดย้ำต่อครับซื้อเกิดมาโปรยนั้นเข้าไปอีกทีครับจิ้มใส่เดนไอเมนแล้วไมโครโทเจอน็อกแบกกลับเข้าไปรอดหรือเปล่าไมโครโทวิ่งครับ มานาไม่มีวาร์ปครับผมใส่บัวสวอตบัคเคิลสุดปลายพอดีครับทริปเปิลคิวได้ซิปเลยฮะ หมดโดงครับทีมนิกมาส่วนด้านบนนี้ก็ GH ยังไงต่อครับถอยเข้าไป นี่คือจ่ายไปแบ็กมาคอกเวิร์ครับโรลลิ่งทันเดอร์ครับที่เซฟกันไว้โรลลิ่งชนย้ำต่อครับทันเดอร์ GH จับยกเทเลคาเนซีที่ผมชงเองกินเองแล้วก๊อปปี้สปีดแลนด์มา GS Solo Q ครับผมแบบเดือดฮะโอ้ ทางด้านเพื่อนๆนี่ถึงกับต้องกลุ่มชิปให้เลยครับ ตีเข้าไปสวอปหนึ่งกลับมายังไงครับ GS สตันปั้นให้ครับผม double kill ของด้าน GH ครับเก็บหมดครับตอนนี้เข้ามาทีละตัวใต้ทีละตัวฮะ ขึ้นมาเซฟสวอตบัคเกิลจีเข้าไปฮุกย้ำต่อฮะ โรลลิ่งชนมิลเลอร์ครับตัวนิ่มๆตัวนิ่มๆครับผมจับตายมาถึงที่ฮะ สกรีมอเพนชาโดไซใส่โบโลไซเปิดย้ำมาอีพิกเซนเตอร์เลยครับ เต็มๆครับที่นั่นเชเซ่ตายเหมือนกันฮะ เทรดกันไปครับผม อาควาเดนี่โดนปวดตลอดฮะ GS ไล่ดิเซเบิลไปจับยกกลางอากาศครับผมไม่ให้ไปฮะ GS มิสซรีตามผมโดนวีฮาฆ่า ด้านบนนี้ก็ไล่ฮะใส่ทางฝั่งง้างมาจะอันติครับวีฮาอ้าวเจอไซเลนเซอร์ไพรส์ครับผมสเปราล็อกไว้สปีดแลนปาไปสวัสดิ์เพิลวีฮาตายครับผม เซอร์ไพรส์ออคิดนะฮะ ด้านเซฟไล่ตามต่อหรือเปล่าสตันไปฮุกมาฮะ เป็นสปีดแลนด์ครับผมรอก๊อปปี้ด้านโรลลิ่งทันเดอร์หรือเปล่าไอ้นั่นเจนะฮะ ก๊อปปี้ไปแล้วผมเป็นสเปราดับเบิลคิวในชิเซ่เลยครับ เก็บมาแบบง่ายๆวาร์ปดักนะเจนย้ำต่อ เจนว่าไงครับ โดนซูเปอร์โนวาโซนไว้เลยฮะฝั่งไมโครโทลงมานี่ โดนสตันหรือเปล่าเว้ยโอยดันอัดไมโครโทไว้ครับมิลเลอร์ครับโซนอยู่ครับยิงใส่ได้ชิเซ่ไปครับยืนไม่ไหวครับราดเนเจอร์ปาดมาบอกนั้นไมโครโทต้องถอยเหมือนกัน ได้ชิเซ่นี่เกือบตายครับ วาไปแล้วแล้วอันติอุ้ย วิชั่นไม่มีครับผมนั้นวีฮาครับเกือบจะปล่อยอันติแล้วเมื่อกี้ สไลด์มา GH เวฟอลเทเลอร์ไปโดนพาราไดจับยกครับสตาร์ทไปก๊อปปี้มาเป็นแบบเรียสซอลส่วน GH วาร์ปลงครับไมค์คอนโทรล วิ่งไปแซนซอมเจอหน้าผมอีพิกเซนเตอร์ให้เลยฮะวอยูอันติกรีดโอ้โหใส่ลูกบอล ทางด้านซิฟครับผมกลิ้งถอยไปก่อนนะ ฝั่งทางด้านนี้ฮุกไปใส่ GS ครับผมต้อง GS ก่อนเลยฮะ stun ใส่ชีซี่ไว้มีแล้วเข้ายิงยับเลยครับ ทางด้านชีซี่ตายหมดส่วน GS ก็ไม่รอดหมดสวอปดึงด้านซิปมาฮะ ยังไงต่อครับจะหนีไปไหนสกรีมเอาเพนไปแล้วก็สวอปดึงมาอีกรอบผมพุ่งออกไม่ได้ดับเบิลคิวนั่น RMN เห็นนั่นภายในแวบๆหรือเปล่า วิ่งมาสตันเลยอีพิกเซนเตอร์ทันหรือเปล่าฮะ โอ้ไม่ทันสิครับแบบนี้ละเซาครับ สตันเป็นจิงวิไซไปเรียบร้อยครับภายใน แล้วซูเปอร์โนวาเปิดย้ำต่อโรลลิ่งทันเดอร์ไปก็ก๊อปปี้เป็นชิลแคลสผมแต่ว่าตีไข่แตกแล้วมีละเคิลกับนั่นวีฮาครับฝ่ายนั้นไอเมนก็ตายฮะไอเมนพยายามจะถอยผมเอาล่างปอก็มาบัฟให้ก่อนครับ อันติกรีดมาดิสเบิลไป2อีกทีมิราเคิลยิงยาวเสร็จนั่น10 10ไม่รอดผมดับเบิลคิวของมิราเคิลครับวาร์ปกลับแล้วชีซี่เจอไซโคนครับดิสเบิลกันไว้แล้วก็เมนิติกฟิลลงไปยิงเสร็จแล้วชีซี่แต่กลับไม่ได้ผมเจอจับโยกับเทเลเคนิซีน28-15เงินนำอยู่ 13K ครับทางด้านทีมนิกมาครับ จอทาวเวอร์ท็อปเลนเทียร์หนึ่งกันไปต่อ EL ครับ20 นาทีนี่วิสเซลเบสครับออกกันเวทก่อนนะ ด้านล่างนี้ครับผมสตันเปิดไปฮะ ครีมออฟเพนและมิสซรี่ออกไปได้ตายอยู่ดีครับกระสุนตามหลัง จอมิเนติ้งครับทางด้านวีฮาสตันเปิดครับ ลงไปครับครอป โรลลิ่งทันเดอร์เข้ามาไซโคนหลบครับทางด้านวีฮา ลูกบอลโค้งมาต่อแต่บิ๊กหลบไปได้ GH ก็ถอยครับ GH Copy มาเป็นชิลแครสอยู่นะตอนนี้ GH ได้บลิงแล้วครับ มีทั้งฟอสตาร์มีทั้งบลิง ตีทาวเวอร์ครับทางด้านมิดเลนเดีย2เวลเทเลอร์ไปบลูไซด์เปิดมาฉีดเฟดโมครับทางฝั่งเซฟตายครับ ชิลแครสย้ำมันต่อครับ ไซโคนก็ดันไว้ แล้วอุ้มมาหนีพ้นหรือเปล่าหนีไม่พ้นก็พาเลได้ โอ้แต่กระสุนตามมาสปาร์คเรตตามมาย้ำต่อพาเลไดเรียบร้อยอยู่ดีครับกระสุนมาเยอะเหลือเกิน mega kill ของมิราเคิลฮะ เวรกรรมยังไม่จบไม่สิ้นนะฮะ โหดร้ายจะจัด เงิน 17,000 ครับอาร์ควอร์เดนเงินนำโด่งมากฮะ ออกหวยเข้ามา บุกเต็มๆนี่เจสไลด์ออกได้ครับ น็อกแบ็กย้ำต่อสปีดเลนปาไปครับเจสโดนไพหนักบอลไซด์ขั้นไว้ครับใส่ด้วยพาเลได พาเลไดเจอเวฟออฟเทเลอร์ผมลดเกาะกันไปเอสโดนสวอป และด็อปเปอร์เองก็หนึ่งที อาร์ควอร์เดนครับผมเข้ามายิงใส่ตัวจริงอยู่นี่เองครับ เข้าย้ำๆซาแต่หลุดระยะสวอปไปแล้ว ซื้อเกิดมาก็พาเลได ใจได้นุกช็อต อูดาว20 วินาที Regeneration ครับอยู่หน้าโรชาน จอเป็น BKB ต่อวีฮา ด้าน PL นี่ฟาร์มไปถึงไหนแล้วฮะ ต่างซื้อสังเกตชาครับ แยกเป็นฮาวเบิร์ดแล้วก็เมนต้าได้เหมือนเดิม ได้ยินเสียงฮุกครับผม เอาคลอกน็อกแบ็กไปมิลเคิลเข้าไปเก็บบอลที่หลุด เวฟออฟเทเลอร์ปาดย้ำต่อมิลเคิลยิงครับใส่นั่นพาเลไดพาเลไดไดแบ็กไหมฮะ พาเลไดไม่รอดครับผมแล้วก็โรดี้เทอร์อัดทางด้านตัวของฝั่งควีนอเพน ยังไงเนี่ยครับควีนอเพนก็ไล่ตามไปฝั่งนี้กดว้าไปแล้ว10ต่อไป วีฮาผมไอเวนเข้าฮะ บานันเชซี่ครับ โบโลไซสตันเปิดมาไม่โดนครับเอสดับเบิลเองเกอร์เอาติดขอบครับสกีบอลเพนตัวจริง ตัวจริงอยู่นี่ Shadow Side Track ลงไว้ฮะดับเบิลเองเกอร์อีก3วิ ยังไงดีเจเนเรตไปครับผมแต่ไม่ไหวครับตายครับเทนเอส เชซี่ครับ ดันเพลิน วาร์ปทันหรือเปล่า BKB เลยแล้วกัน Epic Center ใส่ BKB ละลายคลีผมด้วยความเดือดดาล ทำอะไรไม่ถูก วลาดิเมียร์ออฟเฟลลิงครับแซนคิง tower tier 2 top lane ของนั่นไฟเมนได้แตกไปแล้วฮะ บาร์เวนเจอร์ป่าครับทางฝั่งตัวของซิปใต้ครับผมบิกเกอร์ซิกของนั่นวีฮา พยายามจะปิดเกมครับนิกมาใส่เกมเร็วเข้าไปที่หน้าของไฟเมน โอ้วันแห่ง2-1หรือเปล่า ลูบิกได้บูทวาร์ปมา แมนติกฟิลครับยืนสบายครับแทง ลูบิกเข้ามายกใส่บอลไซเปิดมาครับเฟนิกไม่รอดยิงครับกระสุนมาตาม เป็นพรวนครับผมเรียบร้อยครับเอ็น tower tier 3แตกครับตีนั่นบาแรกครับต่อ GG เลยครับมิสซอรี่ครับ ไม่รู้จะสู้ยังไงครับผมเกมมัน snowball ไปแล้วฮะ ไม่ไหวไม่ฝืนเลยครับต่อกันในเกม3ครับตัดสินครับไฟเมนกับทีมนิกบ้าครับ เสมอกัน 1-1 กันไปในเกมนี้ครับ เล่นกันเดือดๆโถมกันเดือดๆปิด timing ได้ฮะนิกมาก 39-15 ครับแฟน OG ถึงกับต้องร้องนะฮะว่านอนเช้าอีกแล้ว 28 นาทีจบเกมครับทางด้านทีมนิกมากดไป 39 นะต่อ 15 ครับผม เกมนี้ laning phase ดีหมดนะครับเหมือนเกมที่แล้วเลยฮะแต่ว่าเกมนี้น่าจะปิดง่ายกว่าเพราะว่า ตัวของทีม Nigma เนี่ยเลือกฮีโร่มาเป็นฮีโร่ได้ทั้งต้นเกมทั้ง late นะครับ แล้วก็ฟาร์มกันแบบเต็มข้อมีคนทำกระแส creep ให้แล้วก็จัดเลนนิ่งเฟดครับ
เอา 21 มาให้ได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 ้นิกมาโกโก
ปั้นอาร์ควาเดนแบบเต็มที่ฮะ ขอบคุณ 1,000 ดาวผมคุณ นันพัฒน์ครับน้องพีชครับผมขอบคุณครับ 1,000 ดาว แฟนคลับมิราเคิลนะฮะ RMN เกมนี้ก็นั่นแหละครับมา buff aura แล้วก็ stun เปิดนะในช่วงต้นเกมเนี่ยคือแพงโกะทำอะไรไม่ได้ฮะ ถ้าจ่าย Swashbuckle ไปแล้วโผล่เลนมาที่จะฟาร์มเนี่ยก็คือไม่ได้ครับโดน stun จับตายหมดเลยฮะ ส่วนทางด้าน V5 เกมนี้อาจจะจนอยู่นะฮะเพราะว่า ไปอยู่ใน safe lane ด้านบนครับโดนกดนะฮะ ถือว่าโดนกดเลยแหละก็ต้องมาทำเกมด้วยครับผมทำให้เงินน้อยฮะแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรครับเพราะว่าแซนคิงกับทางฝั่งอาร์ควาเดนี่รวยมากฮะ รวยจะจัดเลยครับในช่วงต้นและนี่ดู GPM 873 ครับ ทำ damage ไป 18,000 ทำ damage เฉลี่ยกันเยอะนะฮะ โอ้แล้ว GS เกมนี้เล่นดีด้วยฮะ Copy skill ทางด้านแพงโกะมา solo kill PL ครับในช็อตหนึ่งครับ แจ๋วกันเลยทีเดียว โอเคนะครับก็เดี๋ยวพักกันแป๊บหนึ่งนะฮะเกม 3 ไฟเมนกับนิกมา มาแน่นอน